อันนี้อีหยังละงุ่มหยังละไว้นี่ โอ้เห็ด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 แห้ง สิเฮ็ดหยังน้อมนี่น้อ หนึ่งเขา หนึ่งเขาใส่น้ำก่อน เออนั่นแหละฝาปิดไว้ อืมเฮ็ดหยังน้อ หนึ่งเขา เขาใหม่หอมๆเลยบาด เป็นมวยวะเนาะลองเบิ่งเจ้า ปิดแล้ว ลุกบึมๆเลยควันครบสีบเลย มานี่มาลงมา มาเร็วมาลองกินข้าวเร็วมาเดี๋ยวทำกับข้าวให้กินมา เห็ดขอนเห็ดบด ซุปเห็ดเหมือนเสือเมนูซุปเห็ด ต้มไว้ก่อนนะให้มันให้มัน อ่อนๆจังว่าซอยมาหั่นมาเลยเห็ดกระด้าง เห็ดกระด้าง เห็ดบดหรือว่าเห็ดกระด้างต้มเลยให้มันสุกให้เนื้อมันอ่อนจะค่อยหั่น โอ้สิซุปใส่มาถั่วเอาถั่วไปต้มใส่เลยบ่ไป อ่ะเอาถั่วใส่ใส่เข้าไปเลย ฝาหม้อปิดไว้ โอ้เอายก สุกแล้วมั้งนะบอกแม่เอาไปป่นได้ละ
แม่ยัง
เออมีปลาทูด้วยตัวหนึ่ง โอ้ถ่านแดงจริงๆเลยเอากุ้งมาเห็ดยัง ผัดกะเพรา เอาตัดหัวมันออกพาขี้กุ้งออก มันไก่เหนียบออกเลย เอาเปลือกออกแฟบ
ประตู
สุกแล้วมั้ย ยกมายกมาสุกแล้วยกมา อ่า อ่ะขวบเลย จุ๊บว้า อ่อนๆเลยวะ เอาใส่เขาเลยใส่เขา ดูตะเอกคนใส่เขา เบาๆเบาเดี๋ยวมันมันกระเด็นกระดอนออกหมด ขัวพริกพี่น้องเอ้ยขัวพริกใส่ซุปเห็ดมันนะ ประตูประตูเอามาตำปนยั่ว ตัวใส่กับเห็ด เหล่าบด ตรงเห็ดกับตีนมันก็ใส่ไปเลย ผัดผัดผัด ผัดกะเพราใส่รสมีตำมันก็ได้มัน ใส่เลยใส่กุ้งเลย คั่วกุ้งสามตัว โอ้สีองตองเลยวะ กำลังสุก โอ้ทั้งปีฝักเห็ดปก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 เห็ดกระด้าง เออเนาะฝักมันฝักลาบฝักเห็ดกระด้าง กะเพราใส่รสผักเพิกมันบิดใส่ให้มัน ใส่ถั่วงอกพร้อม คนปลาทูคนปลาทู
คนประตู
กับไอ้ยังก็ซุปกระด้างซุปเห็ดกระด้าง
ซุปเห็ดกระด้างนี่
ตำแหลกๆด้วยกลางปลาทู ใส่เห็ดกระด้างเข้าไปเลยมันหอมคุเละคุเละคุเละให้ละเอียด อืมแผนกผัดปรุงแล้วหรือเปล่าไอ้ จากมันผัดยังเติมกะเพราเติม ยังก็ ถั่วงอกใส่กุ้งพร้อมเสิร์ฟหนึ่งเมนูผ่านไป ใส่หน่อยบ่ค่อยแซ่บเลยนะ ปลาสู้ ใส่หัวหอมเข้าไปพร้อมเสิร์ฟเลยพร้อมเสิร์ฟแล้วซุปเห็ดกระด้าง พร้อมเสิร์ฟซุปเห็ด โอ้ยพร้อมเสิร์ฟแล้วซุปเห็ดลองสิมันได้เรื่องดูบ่เป็นจังได ซุปเห็ดดูดิ ลองชิมซุปเห็ดเป็นไงบ้าง มามามาว่าอะไรก็ลงมือครับรสชาติแซ่บๆเมนูข้าวเหนียวหมดกระติบอีกแล้วสองเมนูวันนี้ข้าวเหนียวหมดกระติบ